ข้าราชการเวลาเขาไปรักษาตัวเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ก็คือเบิกจ่ายตรงเลยไม่ต้องสำรองจ่าย
อืม ค่ะ
นะและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยเขาก็จ่ายตรงลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับล่าสุดอธิบดีท่านบอกแล้วนะฮะว่าก็เดี๋ยวจะคุมเข้ม และส่วนที่ยังเป็นงบประมาณที่น่าสงสัยเนี่ยนะจากการเบิกจ่ายยาเดี๋ยวจะต้องระงับเอาไว้ก่อนด้วยครับโดยคุณแพทริเซียมงคลวณิชอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านบอกนะครับว่าจากการตรวจสอบขบวนการทุจริตยาของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยพบพฤติกรรมการใช้สิทธิ์ที่ผิดปกติท่านบอกว่าชัดเจนเลยนะครับ
อืม
จึงได้สั่งระงับสิทธิ์ในระบบเบิกจ่ายตรงสวัสดิการรักษาพยาบาลแล้วพร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลต่างๆส่งไปยังส่วนราชการต้นสังกัดเพื่อเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปก็หมายความว่าที่กรมบัญชีกลางมีข้อมูลเนี่ยยังพบว่าโอเค อย่างกรณีของ8รายที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะอันนั้นเนี่ยก็ความผิดสำเร็จไปแล้ว
อืม
แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่การเบิกจ่ายยาของเคสโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะฮะที่มันยังน่าสงสัยอยู่
อ๋อ
เพราะนั้นเคสที่น่าสงสัยกรมบัญชีกลางบอกเดี๋ยวขอระงับการเบิกจ่ายไปก่อนนะครับเพราะวันนี้ครับจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบนะครับว่าจะมีการลักษณะการดำเนินการลักษณะแบบนี้ในโรงพยาบาลอื่นๆการทุจริตแบบนี้ที่อื่นอีกหรือไม่หากพบว่ากระทำการทุจริตก็จะดำเนินการถึงที่สุดครับ กรมบัญชีกลางได้พัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลค่ารักษาพยาบาลเพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติการรักษาพยาบาลของผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวรวมถึงมีระบบแจ้งเตือนด้วยนะครับกรณีบุคคลที่มีการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่ผิดปกติอันนี้เป็นระบบของกรมบัญชีกลางเองนะครับเขาจะแจ้งเตือนไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งเพื่อให้เป็นข้อมูลในการเฝ้าระวังการให้บริการรักษาพยาบาลแก่บุคคลดังกล่าวด้วยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม 2568 อ๋อเป็นระบบที่ พร้อมให้บริการก็อีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้า
อืม
นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมบัญชีกลางกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและจะปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องใหม่อย่างรอบคอบให้ตรงตามหลักนิติธรรมนิติรัฐและมนุษยชนด้วยครับ
แน่นอนว่าประเด็นนี้มันสืบเนื่องไปจนถึงว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบโรงพยาบาลอีกหลายแห่งที่เข้าข่ายลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ